ด่านใดก็ตามที่ไม่มีป้ายแบบนี้คือด่านเถื่อนอย่างแน่นอน จะเป็นป้ายแล้วมีหลอดไฟนีออนสีขาวอยู่ข้างใน และมีข้อความดังต่อไปนี้คือหยุดตรวจ วัดแอลกอฮอล์และป้องกันอาชญากร แล้วคุณเห็นแถบสีดำๆไหม แถบสีดำๆนั้นคือชื่อและยศและนามสกุลของตำรวจที่เป็นหัวหน้าชุด ซึ่งต้องเป็นนายตำรวจสัญญาบัตรชัดเจน และมีเบอร์โทรศัพท์ทิ้งท้ายให้ด้วย ให้โทรศัพท์เข้ามาหาตำรวจได้ด้วยเนี่ยเห็นไหม ด่านไหนที่ไม่มีป้ายนี้อย่าจอด ด่านไหนที่ไม่มีป้ายแบบนี้ ด่านเถื่อนแน่นอน นี่ครับ ชัดเจน พันตำรวจโทอะไร รองผู้กำกับจราจรสน.ทองหล่อนี่ฮะชัดเจนเป็นแบบนี้ครับ และจากนี้เป็นต้นไปการตั้งด่านนั้นจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่การกลับมาครั้งนี้ต้องกลับมาในแบบนี้เท่านั้นมิเช่นนั้นแล้ว ตำรวจหรือคนที่ปลอมเป็นตำรวจโทษหนักนะ